สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาต่อท่าที่สองชี่กงกันนะคะ มาเลยแล้วซ้ำท่าแรกนะ ก็รู้ตัวทั่วพร้อมนะ รู้ตัวทั่วพร้อมนะคะ แล้วก็สติ MSR ว่างนะ รับพลังฝึกพลังสัมผัสพลังชี่กงนะคะอ่าแล้วก็ ทำด้วยความสมาธิจิตเป็นกุศลว่างๆสบายๆกันไปนะก็ เราก็จะสัมผัสพลังงานแบบนี้ก่อน แล้วเราก็ MSR สามครั้ง MSR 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 นะแล้วก็ใส่รหัสเลย ทุกคนใส่รหัสเลย อ่ะแล้วก็ใส่รหัสเลยอ่ะแล้วเสร็จปุ๊บก็เราจะทำท่าแรกกันก่อนเนาะ อ่านี่แต่ไม่ได้ใส่ไมค์นะได้ยินอยู่เนาะโอเคค่ะเสร็จแล้วเราก็แยกขาออกนิดนึงเนาะแล้วก็สัมผัสพลังก่อน นี่สัมผัสพลังแบบนี้ก่อน สัมผัสขึ้นสัมผัสลงก่อน นี่มาต่อ step ที่สองนะแต่เรามาซ้ำมาแรกก่อนนะ สัมผัสขึ้นสัมผัสลงก่อนนะ สามครั้งห้าครั้งนะแล้วแต่เพื่อนเลยสามครั้งห้าครั้งแล้วแต่เสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บอ่ะแยกขานิดนึงแล้วก็ย่อลง เบาๆนะ ไม่เบานะไม่ต้องไม่ต้องรีบนะ นี่นะ อ่ะ ก็เบาๆยกขึ้นนะ ยกลง นี่นะยกขึ้นนะคะ อ่ะแล้วก็ลงเนี่ยพลังนะ พลังจะไต่มือเรามาตามมือเรามาเลยพลังจะตามมือเรามานะ โอเค ย่อขานิดนึงนะ ย่อขานิดนึง โอเคนี่นะ โอเคต่อไปเราจะเพิ่มท่าแล้วนะเพิ่ม step ขึ้นมานะ ขึ้นมาปุ๊บเราแยกแขนออกไป โอบกอดพลัง โอบกอดพลัง มาด้านหน้าแล้วก็ พอขึ้นไปข้างบน พลังนี่ตามมือเราตลอดนะทุกคน อ่ะลงมาอ่ะลงไป อ่ะแล้วก็ไปด้านข้าง นะ แล้วก็ด้านบน นี่นะ step แรกของเรานะคะแค่นี้นะ อ่ะลงด้านล่างย่อขานิดนึง อ่ะแล้วก็ไปด้านข้าง พลังจะ flowing นะ flowing ทั้งร่างกาย จะวิ่งทั้งร่างกายเลยศีรษะจรดปลายเท้าลำตัวทั้งหมดนะคะ ขึ้นไปเลย อ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนท่ากันแล้วนะเตรียมตัวนะ โอเคค่ะอ่ะไป ไปอย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อนด้านข้างก่อน ด้านข้างก่อน แล้วก็ ขึ้นก่อน แล้วก็จะไปแล้วนะไปนี่คือด้านนี้นะ ด้านนี้ไปอย่างนี้นะคะอันนี้คือเนี่ยบิดตัวนิดนึงอันนี้ไปไปเพื่อรับพลังอันนี้ก็ประคองพลังนี่อย่างนี้ แล้วก็บิด บิด บิด บิดหน่อยนึงบิดหน่อยนึงรับพลัง รับพลังเห็นไหมมือเนี้ยมือนี้จะรู้สึกมือนี้ก็จะรู้สึกนะ รับพลังรับพลังพลัง นี่อ่าโอเคอ่ะไปแล้วเราก็อีกด้านหนึ่ง มือซ้ายเห็นไหมมือซ้ายนี่ก็รับพลัง มือด้านบนเนี่ยรับพลังมือด้านล่างนี่ประคองพลังข้างล่าง บิดบิดนิดนึง ไม่ต้องแรงนะไม่ต้องแรงนะ การฝึกชี่กงไม่เน้นความรุนแรงนะคะ ในศาสตร์ของท่านมาสเตอร์นี่คือเมตตากรุณานะ มุทิตาแล้วก็ความละมุนละม่อมลงไปโอเคอ่ะ โอ้ทุกคนจะรู้เลย พลังจะเยอะมากนี่ประคองพลังด้านล่างด้านล่างประคองพลังด้านบนรับพลัง โอเค ประคองพลังรับพลังประคองพลังรับพลัง flow flow เวลาที่เราไปรับพลังกับท่านมาสเตอร์ตอนสองทุ่มพลังเราจะได้ flow flow เยอะๆไหลลื่นไหลลื่นนะ เราทำสถานีของเราเพื่อรองรับพลังกันเยอะๆเยอะๆ absorption เป็นหนึ่งอันเดียวกันกับพลังงานนะ โอเค อ่ะเสร็จปุ๊บ ท่านี้ใช่ไหมอ่ะอีกที ซ้ำ step หนึ่งอีกทีหนึ่งนะ นะอีกทีหนึ่งนะ พลัง อ่ะทำอย่างนี้ให้ได้กันก่อนให้ฝึกกันให้ได้ก่อน แล้วก็มานี่ นะ แล้วก็ขึ้นไปนี่ อ่ะ เสร็จแล้วนะ เราก็ เอาพลังมานวดหน้า โฟลว์ทั้งร่างกายให้ทุกคนมองมองมาเนี่ยให้ทุกคนเห็นกายพลังของเรานะเออไม่ต้องเห็นกายเนื้อแล้วนะ เป็นร่างโปร่งแสงไปโปร่งแสงแล้วมีแต่พลังพลังพลังนะ อ่าเสร็จแล้วนะ นะสาวสวยรวยสุขออร่าราศีงานดีเงินเข้าทุกๆวันค่ะ หนุ่มหล่อต้องทำเพื่อผู้ชายนะหนุ่มหล่อสาวสวยรวยสุขออร่าราศีงานดีเงินเข้าทุกๆวันค่ะอ่าเสร็จแล้วก็ประคองพลังมาที่หน้าอกหรือที่หัวใจก็ได้นี่กล้องมันสลับนะ อ่าและเราก็ขอบคุณนะ ขอบคุณตนเองขอบคุณรูปนามขอบคุณขันธ์ห้า ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ทำพาให้เราได้มาเจอกัน ขอบคุณครอบครัวพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ ขอบคุณทุกอย่างที่คนอยากขอบคุณนะ ขอบคุณพลังงานนะ แล้วก็เครื่องพลังงานคอนตัมเมคคอนตัมเมคเอ็กขอบคุณกระแสบารมีท่านมาสเตอร์ ขอบคุณความภาคเพียรที่ท่านได้สะสมองค์ความรู้มากมาย แล้วก็เอามาเก็บสั่งสอนนะลูกศิษย์ลูกหา ขอบคุณขอบคุณทุกสิ่งอย่างโซเชียลมีเดีย สมาร์ทโฟน อินเทอร์เน็ต ไวไฟ ทุกสิ่งอย่างที่ทำให้เราได้มาเจอกัน ขอบคุณความสุข ขอบคุณความย้อนวัย ขอบคุณความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณรหัสนะ สิบหก ตัวที่ทำให้เราได้รับพลังงานเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ขอบคุณระบบ MSR ที่ดีงามมาก ขอบคุณเพื่อนกัลยาณมิตร ขอบคุณคนที่รักคนที่เล่นเมตตา ขอบคุณ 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 แล้วก็ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกด ติดตาม อย่าลืมนะ กด repost ให้ด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ